ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเบส Never Strain นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Bully เป็น part ที่ 8 แต่เริ่มใหม่ครับก็ตอนลง Windows นี่ เกมมันโดนลบไปด้วยครับแล้วก็ เลยต้องเล่นใหม่เพราะเกมโดนลบแล้วผมก็ลงเกมใหม่ ซึ่งผมไม่ได้โหลดบิตมาครับคือผมใช้แผ่นครับทำเว็บโหลดก็แนะนำเว็บ Joker Game ครับมีให้โหลดแน่นอนนะแต่ก็หากันหน่อยนะครับ เชิญชมกัน ในโรงเรียนที่แสนสดใส Rockstar Game P Welcome to Blue World เอาโหลดหาแม่งอะ เย่ แม่ทำไมต้องทิ้งกันไปด้วยโอ้เหมือนเด็กกำพร้า โอ้ยแล้วแม่เอาผมมาปล่อยไว้ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยใครอะ พูดที่อะไรไม่รู้เรื่องแปลไม่ทัน
Welcome to Bullworth Academy.
อ๋อใช่ผมมาอยู่ที่นี่แล้วโอ้ น่าเรียนยิบหาย
Very happy.
อ๋อมาอยู่ที่นี่แล้วจะมีความสุขแล้วกูไม่เชื่อมึงหรอก มึงยังจะไม่บ่นอีกใช่ไหมมึงยังจะบ่นอีกใช่ไหม
The headmaster expecting you
ครับ เอาแล้วมึงไม่ต้องบ่น
study.
ไปก็ได้เอาไอ้สัตว์เอาฝั่งนี้อ่ะเอากูนึกว่าโรงเรียนฝั่งนู้น
Don't keep
ไอ้เหี้ยซอกหลืบยังดีกว่าเลย
He's a brilliant man.
โรงเรียนไหม ใช้ได้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวสัตว์ออกเอากูออกไปกูจะไปโรงเรียนฝั่งนู้นน่ะเห็นซองนั้นน่ะ ซองนั้นน่ะซองนั้นนั่นไอ้ที่มีแวบๆน่ะนั่นแหละ สัตว์ตอนแรกกูนึกว่าโรงเรียนนั้นทำไมวะแล้ว เฮ้ย เอ้ยทำอะไรอ่ะ นี่เราดังแล้วเนี่ยไอ้สัตว์อย่างกับบอยแบนด์ เฮ้ยเย่เย่เดินอย่างกับบอยแบนด์ เฮ้ยอ้าว อะไร อย่ามาดิมาขอเงินกูไม่ใช่ขอทาน เฮ้ยใจเย็นโอ้ย ถ้าวิ่งไล่ตามผมนี้ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะ นี่ You spin me right round baby right round like a nail baby right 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 round เอาคำ อุ้ย โอ้ยอาจารย์ ถัดอีอ้วน อีถัดมันไส้ไปอีอ้วนนี่ไงโอ้ยอย่าทำผมอุ้ย ไอ้สัตว์อีอ้วนใช่ไหมกูเห็นมึงวิ่งกินกล้วย อุ้ยอาจารย์โอ้ยสัตว์ กลัวแล้ว เอ้า ครับ ลงถังยาก่อนสแกน โอ้ โอ้ย โอ้ยอาจารย์คงจะไม่เห็นหรอกโผ เฮ้ยเอ้ามาชงมาเชียร์ ผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่ซะเหลือเกิน โอ้ยจับตูด <laughs> อืมอีอ้วน เอ้าอาจารย์มันเป็นไรอะ ไอเด็กแว่นเหรอ เอ้า อาจารย์ ผมทำอะไรให้อาจารย์เนี่ย ต้องมาเรียนมวยไทยกับผมแล้วหน่อยแล้ว เฮ้ยยอม มาจงมาจับอะไรตอนนี้ เอาใหม่เอาใหม่ โรงเรียนนี้แม่งเถื่อนนะเนี่ย อ้าวแค่นี้ด่ากูกากอะกูจะทนไม่ไหวแล้วนะ มึงเถื่อนมากแค่มึงเถื่อนมากแค่ สัตว์แม่คุยตังมาสิบมึงอย่ามาคู่ เดี๋ยวยอม เฮ้ยแค่ไม่อยากจะมีเรื่องเนี่ย เข้ามาดิ สัตว์วิ่งไวกว่า วู้ ลอยตุดเอ้ยอุ้ยนี่ <laughs> หอยสะดุดกล้วย โย อะไรอะทำอะไรอะ ทำอะไรของพี่ ฮะ ก็ต่อยเจ็บไม่เบาอ่ะเนี่ย เอา สัตว์ ไม่ ผมไม่สู้คนผมไม่สู้คน <laughs> สัตว์ทำไมวะแล้ว สัตว์ กาก ไอ้เหี้ยเตี้ยเนี่ยมองเหี้ยจะเอาไอ้เตี้ย สัตว์ เรียนหนังสือกันดีๆนะเด็กๆ โอ้เดินหนีพวกเหี้ยนั่นมาก็หิวจะตายแล้วไปสั่งข้าวร้านป้าก่อนดีกว่า ป้าอยู่เปล่าอ้าว ไอ้เหี้ยป้าไม่อยู่ มาดูเกงในป้า อ้าวอีป้าหายไปไหน ครับ ไอ้ป้ากูคืนมามึงเอ้า ไอ้สัสโอ้โหดูครัวดิ เอ้าอีอ้วนเอ้าทำไมป้าแม่งสาวจังวะ เอ้าทำไมเหี้ยอะไรเหอะเอ้า คือผม เห็นคุณอะคุณกินผลไม้บ้างนะ แดก ดี จะมาสั่งข้าวร้านป้าป้าไม่อยู่ ขอสมุดหน่อยขอสมุดหน่อยยังไงอะมีปัญหาไหม เอาเหี้ยหนีกันทั้งเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร เฮ้ยอีอ้วนอีอ้วนไม่แกจับผมกิน เย่ อ้าวไอ้เหี้ยมันเดินมาอย่างไวเลย ได้คุยกับผอ. เหี้ยพูดเหี้ยไม่เข้าใจมึงจะมาพูดกับกู สคริปต์ เย่โรงเรียนที่สกปรกโสโครกไม่น่าเรียน มีโรงอาหารกากๆเก่าๆแล้วก็มีรูปใครไม่รู้ แล้วก็ อาจารย์สุดโหด เจ้าจะอยู่ข้าจะอยู่ได้หรือไม่ในโลกที่โหดร้ายแห่งนี้นะ ชาเดวัน อ๋อเราต้องไปหาเพื่อน เอ้า อีแว่น มองแค่นี้มองไม่ได้ใช่ไหม มองไม่ได้ใช่ไหม มองไม่ได้ใช่ไหม นี่เอ้าโทษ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  เอา เออ ยังไง เอ้า จะเอาไหมล่ะ อย่ามาเพ้อไอ้แว่น เดี๋ยวต้องอุ้ยเอ้าเฮีย มานอนเฮียอะไรตรงนี้นะ โอ้โหมีแต่สมุด อีป้าอยู่ไหมโอ้ยอีป้าแม่งไม่มาทำงาน เด็กน้อยกินแอปเปิลนะจะได้ตัวสูง อ้าวไอ้แม่ง เด็กน้อยเด็กน้อย พูด เฮียอะไร เดี๋ยว เอ้า อีกแหละเฟลอีกแหละ จานแม่งเถื่อน ไอ้สัตว์สคริปต์ไม่ได้เลยมาภาคโรงเรียนที่สกปรกโสโครกโรงอาหารกากๆและมีรูปใครไม่รู้ติดอยู่ และ เด็กอ้วก ฉันจะทนได้ไหมกับโลกที่โหดร้ายแห่งนี้ Making new friend and enemy อุ้ย ได้ใจโจ อุ้ยไอ้สัตว์ นั่นน้องชายกู ฉีดสเปรย์อีกแล้วโจ โกเถื่อนแล้ว ทำมาเป็นล็อกไง อุ้ย ไม่อยากจะทำเท่านั้นแหละหัด วู้เอ้า โอ้โหได้น้ำด้วย ทำไมออกไม่ได้นายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แกล้งเด็กโอ้ยสัตว์นี่ไง กูคาดคะเนไว้อยู่แล้วสัตว์ มึงรู้เปล่าพ่อกูเป็นใครมึงรู้ เอ้ยไอ้สัตว์ ไปแล้ว กูก็ไม่รู้ว่าพ่อกูเป็นใครกูเป็นเด็กกำพร้า สัตว์อย่าไม่ You spin me right round baby right round like a naked baby right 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 ตัด ไม่ยอม เอ้ย กาก แจ๊ะแจ๊ะ ไม่อยากจะทำเท่านั้นแหละนะเอ้ามองมองมองเฮียเดี๋ยวกูทิ่มให้ สัตว์เป็นใครวะ เถื่อนเหรอเถื่อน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  สัตว์กากว่ะ ไอ้เหี้ยมึงมาเหนื่อย เฮ้ยมึงต้องเจอลูกน้องกูสัตว์ดักรอมึงอยู่ อ้าวกูหนีอาจารย์มาไม่พอใช่ไหมมาเจอกับพวกมึงอีกแล้วใช่ไหม โหอย่าทำผม หัด กูแค่มาเรียนใหม่กันเนี้ยมึงทำกูเลยใช่ไหม นี่นี่นี่ ลุก เอ๊ะกาก กากเถื่อนอะ วิ่งไปไหนอ้าวไอ้เหี้ยสะดุดขี้มด ไอ้เหี้ยยักษ์ เอ้ยไม่ เอื้อ สัตว์ ไอ้เหี้ยอ้วน ต่อยซะมึนเลยเอ้าไอ้สัตว์ อ้วนทำไมดำไวยังเอ้าไอ้เหี้ยคนละฝั่งเลยว่ะโอ้ยมึนมึนมึน ไอ้เหี้ย คาวะ สัตว์
What's it to you? Friendly, aren't you?
ฉันจะเป็นเพื่อนกับแกได้ไหมดูหน้าแกได้มีรอยบาดด้วย ไอ้หัวโล้น พูดมากก็แปลไม่ได้ อ้าวมาหาเรื่องอีกแล้ว อย่ามากากดิอย่ามากากออกไปไกลเลย เห็นเด็กใหม่เป็นไม่ได้เนี่ยใช่ไหมพวกมึงเนี่ยเอ้า ทัด นั่นบาทหนึ่งของกูเลยนะ สัตว์บาทหนึ่ง มีตังค์50 บาทมึงจี้ของกูไปบาทหนึ่งโอ้โคกสุดที่รัก โอ้ เอ๊ะ อะไรอะ เอ้ยนาย มองเฮียอะไร อะไรยา เฮ้ยอะไรทำอะไร <laughs> โอ้ยโดนโอ้โห เฮ้ยโบ เถื่อน ไม่ยอมแพ้ซะด้วย ทุย ยัดหน้า ยูส ก็ต้องแต่งตัวเป็นเด็ก ของโรงเรียนนี่แย่ กลายเป็นโลนซ่า เด็กชายโลน เด็กชายโลนตอนโตก็ขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ทุก Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ